สวัสดีครับอยู่กับช่องสุรัตน์เอ็กซ์เวนเจอร์นะครับ วันนี้ติดตาม ผลงานช่วงบ่าย แต่เจออุปสรรคเยอะเลยครับตรงนี้ ขึ้นไม่ได้ครับดินอ่อน ขึ้นได้ทุกเที่ยวเราต้องดันท้ายเอา อุปสรรคมากมายเลยวันนี้ ต้องทำทางใหม่ครับ ดินมันอ่อนครับดินมันยุบ ต้องหาดินเหนียวมาใส่ ทำไงได้ครับต้องทำ เรา รับปัญหาก็ต้องทำให้ได้ครับ ผมว่านั่นเราก็ขึ้นได้ วันนี้ไม่คล่องตัวพรุ่งนี้อาจจะ คล่องกว่านี้ครับ ทีมงานรอหลายคันนะครับไม่มาวิ่งอยู่5 คันกันครับ วันนี้บ่ายแล้วยังได้ไม่เยอะครับมัวแต่ ทำทางกันครับ แต่ดินสวยนะครับผม เป็นที่เลนตัวนี้ใส่ ต้นมะม่วงต้นกล้วยได้ดีครับเป็นดิน น่าจะปุ๋ย เยอะธาตุอินทรีย์น่าจะเยอะ ก็ต้องลุยกันต่อ หรือว่าทำทางเสร็จแล้วจะได้ลองอีกรอบหนึ่ง สถานที่เทไม่มีปัญหาครับ อยู่กับสถานที่ขุดครับทางขึ้น ต้องลองไปเรื่อย ลองดูรอบนี้รอบหนึ่ง
เอาแข็งใส่ด้านน้ำไว้พี่เนี่ย น่าจะไม่ยุบหรอกครับเพราะว่ามันตรงนี้มันได้แล้ว
จะลองใส่เอาดินเหนียว ใส่ครับ ลองดู เอาดินเหนียวใส่ ว่าจะออกมารูปไหน ไม่เป็นไรครับทีมงานเราใจเย็น โอ้ ทำทางใหม่ครับ ทำทางใหม่ทำทางใหม่ รอบนี้จะเอาให้อยู่เลยครับผม ดินครับ อันนี้ผมที่ ผมเหมาได้ดีแล้วสวย ดินสวยมากเลย โอ้เจาะดินแข็งดีครับ โอ้ครับนี่น่าจะแข็งดี มันต้องเจอตัวนี้ นี่ใช้ตัวนี้ อันนี้พี่ๆทีมงาน มืออาชีพครับ กับน้องๆกองเชียร์ เราต้องทำทางให้ดีก่อน เสียหายไม่เป็นไร แต่เรื่องทำซ้ำซากต้องทำให้จบ รอบนี้จะขึ้นให้ได้ ครับ โอ้ แรงเหลือเฟือ โอเค สวยงามสวยงาม โอ้ดินสวยมากครับ โอเคครับ
อามานี่ แม่พี่รู้ไหมนี่ สงกรานต์อ่ะ
พอแล้วเหยียบเลยทีนี้
พ่อเหรอ ให้อยู่บ้าน
จะได้ดินอย่างนี้แหละสวยเนาะ
แม่พี่ได้อยู่บ้านไหม
ดินอย่างนี้แหละสวย <laughs> ใจดินเหนียวสวยเลยครับ
แม่ไม่ได้อยู่บ้าน
ครับ พอแล้วเกลี่ยได้เลยที่เกลี่ยแล้ว พอไป มันได้มองเขาบ้างเลยเนาะโชเฟอร์เลย เอาอีกรอบนึงตรงนี้ เอาให้จบเลยทำทางให้ได้เลย ไม่งั้นลำบากรถดำสงสาร มันจะพังหมดแล้วรถดำนะเนาะไม่โครพังรถดำมาท้ายจะไปหมดก่อน
เนี่ยเท่าไหร่เฮีย
นะครับ
เท่าไหร่
อันนี้4.2 ล้านครับ
สองหรือ
มันอันนี้รุ่นธรรมดามันมีรุ่นแพงกว่านี้อีก
ไอ้ซุปเอฟเหรอ
ครับอาซูเปอร์แพงนี่มัน SM
ไปไหนมาโอ
ก็ราคา แต่เงินสดมันก็เท่าไหร่ 3.9 ล้าน
แต่เองบอกว่าเองจะไปตู้
นะฮะแล้วก็4.2 ล้านก็บวกดอกเบี้ยแล้วก็คูณเลยคูณ48 งวด
48เลยเหรอ
ครับ48 งวด มันมีเงินซื้อเงินสดพี่ต้องซื้อแบบนี้แหละ
ไอ้ส่งน้อยอย่างไอ้ส่งสั้นเหรอ
ก็เขาให้แค่นั้นเอง
เออ เออ จับอยู่เนี่ยมีเมียยังเนี่ย ไม่มีเหรอ
เคลียร์ทางกันตอนนี้ รอบนี้จะให้จบ น่าจะขึ้นได้
มาแล้วไง
ก็ขึ้นได้ทุกเที่ยวนั่นแหละติดทุกเที่ยวนั่นแหละ <laughs> ต้องลองในรอบนี้น่าจะใช้ได้ครับ เนาะ <laughs> เอา
เริ่มหนาแล้ว
ไม่เป็นไรลูกพี่เราใจเย็นครับไม่มีปัญหาครับ เดี๋ยวเสร็จงานนี้จะพาไปเที่ยว ถนนสี่เลนครับ
นะ
<laughs> จะได้อยู่ไกลๆเมียหน่อย
โอ้ตีเลย ไปอีกแล้ว
อะไรแล้ว
หนีขนส่งมารอบแล้วไอ้
ตอนนี้เขาไม่ได้ขึ้นข้างบนละแต่เขาวิ่งได้กันขึ้นได้
เหรอ อืม
วิ่งได้ละ
ตาหงมาตามไปวิ่งไงผมอะ ผมสองแถวอะ
ครับ
บอก เฮียบอกตาหงมาใช่
ครับ
เออนั่นแหละผมก็พา
ตอนนี้เขาวิ่งกันอุตลุดเลยตอนนี้วิ่งอยู่ 4-5 ทีม
อ๋อ
ก็ว่าเสร็จนี้ก็จะพาเที่ยววิ่งไป
ขนส่งไม่ยุ่งนะ
ไม่ยุ่งแล้วแหละครับ
น่าจะเคลียร์จบมั้ง
เดี๋ยวจบแล้วมั้งเขาไม่ได้มายุ่งเลย
โอ้ยช่วงอภิปรายนี่ยุ่งเลยดิอภิปรายจบแล้วเดี๋ยวมาอีกยุ่งเลย
<laughs> รอบนี้จะเอาให้จบครับจะเอาให้แน่นเลยก็ สงสารรถดำกันครับ ติดทุกรอบ อันนี้ก็ บางชาจะทำให้เรียบร้อย จะให้จบเลยเอารอบเดียวรอบนี้ให้จบ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามช่องสุรัตน์แอคเคาน์เตอร์นะครับผม สวัสดีครับ